สวัสดีค่ะ คุณกิ้งนะคะ Personal Trainer จาก Stage Find The Real U ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำโซนบริเวณตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าโซน playground หลายๆคนมาที่ Stage ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนะคะ ตรงนี้มีไว้ทำอะไร เดี๋ยววันนี้กุ้งกิ้งค่ะจะมาพาทุกคนออกกำลังกายโดยใช้โซนนี้ค่ะ ซึ่งหลักๆในโซนนี้นะคะ กุ้งกิ้งจะใช้ฝึก agility นะคะ agility คืออะไร นั่นก็คือความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ซึ่งทักษะนี้นะคะ agility นะคะสำคัญมากๆเลย ใช้ได้สำหรับทุกชนิดกีฬา ท่าแรกค่ะ high knee นะคะ ให้ทุกคนนะคะวิ่งดิวยกขาขึ้นให้สูงค่ะ ไปจนถึงตรงนู้นนะคะ Jump squat out in นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ย่อลงให้ต่ำสปริงข้อเท้า โดยฐานนี้นะคะ เราจะแบ่งกันเป็นทั้งหมด 4 จุดนะคะ ได้แก่ 1 2 3 4 ค่ะ เราจะมีกลวยนะคะ ตั้งเป็นหมายเลขไว้ กติกาก็คือนะคะ เราดิวเท้าอยู่ที่ตลอดเวลา พอมีคนออกคำสั่งว่า 1 ปุ๊บ ให้เราก้าวไป แล้วก้าวกลับแบบนี้ ออกคำสั่ง 2 ก้าวไป แล้วก้าวกลับแบบนี้ โดย station นี้นะคะ เราจะแบ่งจุดกันเป็นทั้งหมด 4 จุด 4 มุมค่ะ แล้วเราจะมีหมายเลขค่ะ เขียนอยู่ที่กรวยด้านล่างนะคะ กติกาคือเราจะต้องดิวเท้าตลอดเวลาค่ะ แล้วถ้าคนออกคำสั่งบอกหมายเลขไหน ให้เราเอื้อมมือไปแตะที่กรวยหมายเลขนั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ Stage Find The Real U ค่ะ บ๊ายบาย Let me love you. Let me love you.